สวัสดีครับผมเดอะแทนวันนี้อยู่ในงาน Thailand Game Show 2023 ASSEMBLE ครับ วันนี้แทนกำลังเข้างานพอดีเลยครับ ก่อนจะเข้างานเดี๋ยวขออนุญาต ตัดคลิปนิดหน่อยครับเดี๋ยวเข้างาน
เราจะไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลานะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ
ตัวสแกนนี้จะมีมาตรการอย่างเข้มงวดครับ เข้างานได้เลย ไม่ต้องคิดเยอะ มาถึงแล้วครับ งาน Thailand Game Show ของเรา วันนี้ก่อนจะเข้างานนี่มีอะไรที่น่าเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ นั้นก็ขออนุญาต เล่นเกมดีกว่านิดหน่อยนะ ทุกคน
ได้เลยสำหรับ
เจอพี่แป้งแล้ว
นะคะโดดล่มถล่มซอมบี้ค่ะ
ถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวขอไปเจอกัน นี่ครับ ผมได้ของที่แจกมา จากอยู่ในบูธอะไรนะ อารีนาเบเอา นี่ผมแจก มาเขียนชื่อโลโก้ว่าอารีนาเบเอา เดี๋ยวอีกด้านหนึ่งคือ Shoot and Loot โอเคไหนๆก็ได้แจกมาแล้ว ขอเวลา สักพักนึงแล้ว ก็เดี๋ยวขอเดินงานทั่วงานก่อน นี่ครับ งานใหญ่ประจำปีนี่คือหน้าเวทีของเรา ปิดดีกว่า
นะคะด้วยประสบการณ์ที่สะสมมากว่า 12 ปี
ต้องพร้อมทุกสถานการณ์ครับ
เออ ทีเนี้ยเขาชอบถามกันถึงสไตล์การเล่นค่ะพี่เบลว่าคนเล่นเกมเนี้ยมักจะมีแบบสองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบจัดเต็มเต็นท์เลย มีเงินเท่าไหร่ใช้จ่ายหมดแบบซื้อเกราะเวล6ซื้อหมวกเวล6คือทุกอย่าง full set แล้วลงไปลุยเพื่อไปเก็บเกี่ยวของออกมา กับอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ไปแบบว่าตามมีตามเกิด <laughs> ตามมีตามเกิดแล้วก็จนๆไปก่อนเดี๋ยวไปหาเอาดาบหน้า พี่ไปเป็นกลุ่มไหนคะ
ผมไปแบบที่สองครับ
ตามมีตามเกิดนะคะ
มันเหมือนการพนันนะเกมเนี้ยคือแบบลงเยอะใช่ไหมลงเยอะก็คาดหวังว่าจะได้เยอะ
ค่ะ
สุดท้ายไม่เป็นไปตามคาดโดนยิงแตกก็หัวร้อน
ก็ค่าเท่ากันใช่ไหมเอาไปน้อยๆเนี่ยอย่างน้อยก็คือตายไวก็เท่าทุน
เวลาชมบรรยากาศภายในงานแล้ว เข้าดีกว่า ส่วนหน้าเวทีคือ บูธอารีนาเบเอา ส่วนนี้คือเจนเพล เดินดีกว่า นี่ผมไม่ตามครับ เดินไปงานได้เลย ด้านหลังก็มี อันนี้ของคือแล้วก็ดีแท เดินต่อไปไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ มีน้อยชมด้วย แล้วก็ เฮ้ยมีอารีนาเบเอาด้วย นั่งไปทีมเกียร์
ด้านหลังของบันไดโก้นั่นเองค่ะ
ถ้าเข้า เมื่อก่อนน่าจะ150 บาทอันนี้ขึ้นราคาแล้ว ขอโทษนะครับ
สำหรับใครที่อยู่หน้าบูธบันไดนัมโก้ของเรานะคะวันนี้นะคะเรามีโปรดิวเซอร์เกม Final Fantasy 7 นะคะคุณนาโอกินะคะฮามากุชิบินตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะคะให้ทุกท่านได้สามารถถ่ายรูปขอลายเซ็นแบบใกล้ชิดตัวต่อตัวได้เลยค่ะพี่ๆมาเข้าคิวกันก่อนได้เลยนะตอนนี้นะคะสามารถมาเข้าคิวได้เลยแล้วก็
เดี๋ยวมันจะเป็นต้องถ่าย โซนนี้ห้ามถ่าย
ถ่ายรูปได้เลยค่ะด้านหลังบูธของเรานะคะ Final Fantasy 7 Rebirth นั่นเองนะคะนี่เลยนะคะพิเศษมากๆนะวันนี้ใครที่มาร่วมงาน
แล้วก็มีโซนิกด้วย จากญี่ปุ่นเลย
Thailand Game Show 2023 นี้นะคะแล้วเข้ามาที่บูธบันไดนัมโก้ ท่านจะได้ พิเศษกลับไปนี่ก็คือร่วมถ่ายที่ใกล้ชิดที่สุดนะคะ กับโปรดิวเซอร์เกมชื่อดังนะคะในแต่ละเกมเนาะไม่ว่าจะเป็น Final Fantasy 7 นะคะหรือว่า
เดินไปเลย เดินไป เลยจนกว่าจะตัดคลิป
Tekken 8 นะคะหรือว่าจะเป็น Dragon Quest Monster นั่นเองค่ะสามารถมาต่อคิวกันได้เลยนะคะเราจะหมดเวลานะคะ Meet and Greet ในช่วงเวลา 16:30 น.นี้แล้วเนาะเหลืออีกแค่ประมาณ 20 นาที สุดท้าย ยังพอมีเวลานะคะเอาเลยค่ะตอนนี้นะพี่ๆท่านไหนที่แบบว่า กำลังแบบเอ้ยจะกล้าเข้ามาถ่ายรูปดีไหมคะ
อันนี้โซนของเขาอันนี้ไม่ต้องถ่ายแล้ว
เข้ามาเลยทุกคนค่ะเป็นนาทีทองของเราแล้วนะคะได้ทั้งใกล้ชิดนะได้สัมผัสตัวเป็นๆด้วยนะบินตรงมาจากต่างประเทศเลยนะคะให้ทุกท่านนะคะได้พบปะใกล้ชิดและถ่ายรูปกับท่านค่ะ
กัน หมด ไปพอแล้วหมดสิทุกคน อันนี้ของเซกา จากญี่ปุ่น ในสองของอันนี้ไม่เกี่ยว
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลา Meet and Greet นะคะสำหรับใครที่เข้ามาในบูธบันไดนัมโก้ของเราอยากจะถ่ายรูปกับโปรดิวเซอร์เกมนะคะไม่ว่าจะเป็น
แหมเชียวเกิน
Tekken 8 ไม่ว่าจะเป็น Final Fantasy 7 นะคะหรือว่าจะเป็นเกม
อันนี้ Tekken 8 อันนี้บูกับเกมไม่ของอีสปอร์ต
Dragon Quest Monster นะคะสามารถไปที่ประจำจุดของเกมได้
คอแซแล้วก็
และถ่ายรูปร่วมเฟรมนะคะแบบใกล้ชิด
ตัวอะไรไม่รู้คอมเมนต์เอา
แบบนี้ได้เลยค่ะและจุดที่นายกำลังจะเดินมานะคะนั่นก็คือ Tekken 8 นั่นเองสำหรับพี่ๆท่านไหนที่รอ
คอมเมนต์
ตรงนี้ให้ได้จำนวนครั้ง
ที่สุด มากที่สุด 5 วินาที 5 วินาทีตรงนี้นะคะ ใครสามารถเคาะ
ครับ
spacebar ได้จำนวนครั้งมากที่สุดภายในงาน TGS 2023 คุณจะได้รับไปทันทีกับคีย์บอร์ดคอสไซ K609 มูลค่า
ส่วนบูธสีแดงนี่น่าจะเป็น Nintendo Switch
8,900
อันนี้ขายของเล็กน้อย ใครหิวก็ โบแกได้ก็ ผมไม่ได้สปอนเซอร์ครับ อันนี้ Logitech อะไรก็ไม่รู้ คอมเมนต์เอา อันนี้จะเป็นเสื้อ ภายในงาน บังคับให้ซื้อนะก็ ไม่จำเป็น อันนี้ก็ Logitech เหมือนกันอันนี้ก็ Predator อันนี้ของเท่าแก่น้อย อันนี้ของ True Money ส่วนข้างหน้าของโฮโย น่าจะเป็นของโฮโยเวิร์ส ที่ Genshin Impact สร้างมา อันนี้ก็บูกาเกมมิ่งเช่นกัน ใครหิวก็ ไปแวะทานซีพีได้ บุกโซนนี้ นี่กำลังกินกันอยู่เลยวันนี้ โซนนี้ น่าจะเป็นโซนปันเฮา ใครหิว ก็มากินตรงนี้ได้ อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้คอมเมนต์เอา นะครับ โทษนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้คอมเมนต์เอา
สแกน QR code รับของรางวัลได้เลยนะคะ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้คอมเมนต์เอา อันนี้คือฮงไกอิมแพคฮงไก ซาเรแล้วก็เกนชิงอิมแพค ส่วนหน้าเวทีนั้นจะเป็นงานใหญ่ ที่ไปถ่ายเมื่อกี้ อันนี้บูอะไรก็ไม่รู้คอมเมนต์เอา ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ อะไรชื่อเกี่ยวอะไรไม่รู้คอมเมนต์เอา อันนี้ของพี่จากจีน อันนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้คอมเมนต์เอา อันนี้ของ Red Dragon ตรงโบนี้ของ งานครับ ที่จัด ไปเดือนที่แล้ว มีอะไรมากมายแล้วเนี่ย โอเควางไว้ดิ ตอนนี้ก็ตากัน ดีกว่า บรรยากาศภายในงานก็ น่าจะคนเยอะมากกว่าแต่ว่า งานนี้สนุกดี นะ ผมกำลังเดินอยู่ผมถ่ายบรรยากาศเฉยๆก็ จนกว่าจะจบคลิป เข้างานดีกว่า เฮ้ยเข้าเรื่องดีกว่า อันนี้น่าจะเป็น The Sandbox หรือเปล่าก็ คอมเมนต์เอาเอง อันนี้ของ GOC Play โซนบูธ เดี๋ยวก่อนนะ บูนี้น่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดอย่าง Nice to see you แล้ว ก็ บูธงานนี้คือ Online Station นี่เอง ชอบมากเลยเนี่ย ส่วนอันนี้เนี่ยน่าจะเกี่ยวกับบอร์ดเกมพวกบอร์ดเกมอะไรครับ อย่างที่ใครๆก็เล่นกันนะ ครับ อันนี้จะเป็นหัวเวแกลเลอรี่แอป ลืม ต่อไป บรรยากาศภายในงานก็มีบูธก็ เพียบเลยครับ สำหรับผมยังไงก็จบคลิปเท่านี้ดีกว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ Thailand Game Show จงเจริญ